ค่ะสำหรับวิธีนี้นะคะก็จะเป็นวิธีชั้นทรงกระบอกเนาะครูจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะโดยที่ตัวอย่างที่จะให้ดูดังตัวอย่างด้านล่างนี้จะเป็นตัวอย่างที่ถ้าเรามีแกนหมุนอยู่ที่แกน y ใช่ไหมคะทุกคนจะต้องหมุนรูปนี้มาอยู่ หนึ่งรอบแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าข้อนี้ใครใช้วิธีวงแหวนทำไมครูถึงครูถึงพูดคำว่าวงแหวนเพราะว่าข้อนี้ พอเราพิจารณารูปของเราใช่ไหมรูปที่แรงเงาของเราอ่ะกับแกนหมุนจะเห็นว่ารูปที่แรงเงากับแกนหมุนเนี้ยแกนหมุนมันมันไม่ได้ปิดล้อมรูปเราหนึ่งด้านแสดงว่าข้อนี้ใช้วิธีจานไม่ได้ใช่ไหมพอใช้วิธีจานไม่ได้ปุ๊บเราก็มาดูอ่ะมันไม่ได้ปิดล้อมมันก็ใช้วงแหวนได้พอถ้าเราจะใช้วิธีวงแหวนเราก็ต้องทำแท่งให้มันตั้งฉากกับแกนหมุนยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ แท่งตั้งฉากกับแกนหมุนแบบนี้ ถ้าเราทำอย่างนี้เราจะได้อ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูก่อนนะคะถ้าใครใช้วิธีแบบวงแหวนเราจะต้องเขียนเป็น pattern อะไรบ้าง จะเป็นพาย integrate วงเล็บกำลังสองลบวงเล็บกำลังสอง d ใช่ไหมคะแล้วแท่งของเราเนี่ยมันเป็นแท่งแบบนอนใช่ไหมแท่งแบบนอนส่วนนี้มันโผล่ออกมาเป็นเดลต้า y ตรงนี้ทุกคนต้องเขียนเป็น dy ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วครูบอกว่าถ้าตรงนี้เป็น dy ตรงนี้เรามุ่งหวังที่จะเห็นแต่ตัว y เท่านั้นถูกไหม เราเห็นตัวแปร x โผล่มาไม่ได้แสดงว่าสมการเราต้องทำให้เป็นสมการ x เท่ากับ ทุกคนจำได้ใช่ไหมครูพูด x เท่ากับ y เท่ากับตั้งแต่คลิปวิดีโอสองคลิปที่แล้วละ ถ้าเป็น x เท่ากับแปลว่าข้างขวาจะต้องเป็นรูปแบบของตัวแปร y ให้เห็น โอเคไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูตัว สมการนี้สมการเนี้ยมันทำเป็นสมการ x เท่ากับได้ยากเพราะมันเป็น x กำลังสองกับ x กำลังสามเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้กลายเป็นรูปแบบของ x เท่ากับ เป็นรูปแบบของ f ฟังก์ชันของ y อย่างเงี้ยมันมันไม่ได้พอมันทำไม่ได้ปุ๊บ ใช้วิธีวงแหวนก็จะเป็นวิธีที่ยากแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งเป็นทางเลือกนะคะก็คือเป็นวิธีชั้นทรงกระบอกให้ อ่ะมาดูกันว่าวิธีชั้นทรงกระบอกเนี้ย มันจะสามารถคิดมาเป็นปริมาตรของรูปทรงของเราได้อย่างไรนะคะ อ่ะเขาบอกว่าสมมุติว่าเรามี รูปทรงหนึ่งรูปอย่างเช่นรูปนี้โอเคนะรูปเนี้ยเราจะไม่ทำแท่ง แบบเดิมละครูจะเปลี่ยนแท่งเป็นตัวนี้ แท่งของเราจะเป็นตัวนี้ ทุกคนลองหมุนรูปเนี้ยหนึ่งรอบนะคะพอทุกคนหมุนรูปนี้หนึ่งรอบเนี้ย อ่าเอารูปไหนดีครูว่ารูปนี้ยากครูดูรูปนี้แล้วกันนะคะครูขอดูรูปข้างล่างเนาะดูรูปข้างล่างเลยอันนี้อันนี้เป็นตัวแทนของตัวอย่างของรูปที่เราไม่ใช้วิธีวงแหวนมาคิดนะคะเราจะใช้วิธีชั้นทรงกระบอกมาคิดนะคะโดยทุกคนเริ่มดูจากรูปนี้ก่อน ให้ดูรูปนี้รูปที่หนึ่ง ครูมีฟังก์ชัน y เท่ากับ fx เป็นตัวนี้ y เท่ากับ fx เป็นตัวนี้ ตั้งแต่ a ถึง b แบบนี้ แล้วเราก็แรงเงา แรงเงาเป็นตัวนี้ใช่ไหมเราหมุนรอบแกน y หนึ่งรอบ แบบนี้ มันได้รูปมาด้านขวาเป็นรูปทรงนี้ โดยที่ถ้าครูทำแท่ง ถ้าครูทำแท่งไว้แบบนี้ เห็นไหม แท่งสีดำนี้มีจุดบนกับจุดล่างเหมือนกัน อ่ะ จุดจะทำให้เห็นชัดขึ้นเนาะ เป็นอีกสีแล้วกันนะคะ อ่ะ สมมุติว่าเป็นอยู่ตรงนี้ แท่งของครูเป็นอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม อันนี้ถ้าดูในสามมิติ ถูกไหมคะ เป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าเรามองให้มันเป็นชั้นๆ ทุกคนมองเป็นชั้นๆ อย่างเช่นรูปเนี้ย รูปนี้จะเห็นว่ามันเหมือนกับเป็นแกนทิชชู่ ซ้อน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 กันไปเยอะๆ ถูกไหมคะ วิธีการก็คือเขาบอกว่าให้เราแบ่งรูปเนี้ยเป็นชั้นๆ เหมือนแกนทิชชู่ซ้อนกันแบบเนี้ยค่ะ มากๆ แบ่งมากๆเลย แล้วเราจะคิดปริมาตรของแกนทิชชู่หนึ่งแกนก่อนก็คือเป็นตัวนี้ เราจะคิดแกนทิชชู่หนึ่งแกนก็คือตัวนี้ อันนี้คือภาพขยายไปข้างบนนะคะ อ่ะ คิดปริมาตรของแกนทิชชู่หนึ่งแกนได้เท่าไหร่แล้ว เรานำเอาทุกรูปมารวมกันก็ใส่ summation เหมือนสองวิธีแรกนะคะ แล้ว take ค่าลิมิตมันจะได้เป็นค่า integrate ก็จะได้สูตรปริมาตร concept เดียวกัน อันนี้ให้มองให้ออก สมมุติครูนำแท่งตัวนี้ใช่ไหม เราจะต้องทำแท่งหนึ่งแท่งใช่ไหมคะ แท่งนี้ก็คือแท่งนี้ ถ้าครูยกจินตนาการเหมือนครูหยิบแท่งนี้ขึ้นมา มันจะติดออกมาเป็นแกนทิชชู่แบบนี้ ออกมาหนึ่งแท่ง หนึ่งแกน เอาเนี้ยเรายกขึ้นมาหนึ่งแกนได้เป็นแกนตัวนี้ แล้วเราทำการหาปริมาตรรูปแกนตัวนี้อันเดียวกัน โอเคไหม วิธีการคือเขาให้เรานำแกนทิชชู่ตัวนี้เห็นไหมคะ ครูนำกรรไกรมาตัด เหมือนนำกรรไกรมาตัดแกนทิชชู่ทุกคนจินตนาการรูปด้วยนะ แล้วคลี่ออกมา พอครูคลี่ออกมาครูได้รูปด้านขวานี้ นึกออกไหมคะ แกนทิชชู่ใช่ไหมที่มีความหนาเนี่ย เราคลี่ออกมาเราได้เป็นรูปนี้ เป็นรูปของรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ ที่มีความกว้างยาวคูณสูงด้วย เห็นไหม โดยที่ความหนาของแกนทิชชู่ ความหนาของแกนทิชชู่ตรงนี้คืออะไร ความหนาของแกนทิชชู่ตรงนี้กับตัวนี้อันเดียวกันใช่ไหม มันก็คือถ้าย้อนกลับมาในรูปก็คือตัวนี้ มันคือเป็นเดลต้า x เพราะว่าแท่งมันตั้งฉากแกน x ใช่ไหม มันเกิดจากเอา x สองลบ x หนึ่งจำได้ใช่ไหมคะ แสดงว่าตอนนี้มีความกว้างเป็นเดลต้า x นะ ส่วนความสูงของเราเนี่ย ถ้าดูความสูงตัวนี้ มันอันเดียวกันกับที่ตัวนี้ ทุกคนเห็นใช่ไหม อันเดียวกันนะคะ ความสูงตัวนี้ก็คือ เอฟ เอ็กซ์ เขาก็เลยเขียนเป็น เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ ส่วนความกว้างตัวนี้นะคะ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากถ้าครูดูย้อนกลับ มันเกิดจากเส้นรอบวงตัวนี้ ถูกไหม ถ้าครูตัดออกมาเส้นรอบวงตัวนี้มันจะถูกคลี่ออกเป็นเส้นนี้ใช่ไหมคะ มันคือเป็นสูตรสองพายคูณกับรัศมี ก็คือเป็นสองพาย x ตัวนี้ โดยที่ x คืออะไร x คือรัศมี อันนี้คือ r เท่ากับ x เพราะฉะนั้นสูตรของอ่าเปลือกทรงกระบอกเนี่ยโดยใช้วิธีเปลือกทรงกระบอกหรือรูปรูปตัวนี้ค่ะครูเขียนไว้ตรงนี้นะถ้าครูดูแค่ปริมาตร เขียนตัว v แล้วกันนะคะสูตรจะได้เป็น กว้างคูณยาว ใช่ไหมยาวก็คือครูเขียนเป็นตัวรัศมีแล้วกันนะคะ กว้างก็คือ delta x ใช่ไหมคูณยาวคูณสูงก็คือ fx ถูกไหมคะอันนี้คือสามตัวนี้คูณกันแต่ครูขอเขียนตัว delta x ไว้ที่หลังแบบนี้ อันนี้คือสูตรทั้งหมดก็คือสูตรในการหาปริมาตรรูปนี้หนึ่งรูป นะคะสูตรในการหาปริมาตรรูปนี้ก็คือปริมาตรของทรงอของแกนทิชชู่อันนี้ก็คือเป็นรูปนี้หนึ่งอันใช่ไหมคะแล้วครูต้องการอะไรครูต้องการหาหลายๆอันใช่ไหมอันนี้มันเป็นแค่อันเดียวอันนี้มันเป็นแค่อันเดียว เราต้องการหาหลายๆอันอย่างเงี้ยครูก็ต้องมาเป็น summation สมมุติเรามีการแบ่งออกมา n ชิ้นมันเหมือนมีทิชชู่อย่างเงี้ยแกนทิชชู่ n อันซ้อนๆกันอยู่และเรายิ่งแบ่งมากเท่าไหร่จะได้ ปริมาตรที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดก็เลยต้องให้ n เข้าใกล้ infinity ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสูตร integrate นั่นเองนะคะ สูตร integrate เนาะแล้วมีอะไรอีกมีสองพายมีรัศมีใช่ไหมคะครูก็ใส่เป็นวงเล็บอันนี้อันนี้เป็นรัศมีอันนี้เป็นความยาวครูก็ใส่วงเล็บไว้ส่วน delta x ก็คือ dx ขอบเขตตั้งแต่ a ถึง b อันนี้ก็คือที่มาของสูตรอันนี้อ่าเพราะฉะนั้นทำยังไงให้จำสูตรได้ง่ายขึ้นก็เหมือนเดิมครูมักจะมี อ่า เทคนิคการจำสูตรหรือรูปแบบสูตรของเราใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้จะทำยังไงให้มันจำง่ายขึ้นครูก็ขอไปอีกหน้าหนึ่งนะอ่าทุกคนลองทำเลยนะคะเป็นแกน x y อ่ะครูวาดรูปให้ใหม่เป็นแกน x y เนาะ สมมุติเรามี รูปของเรา เป็นแบบนี้ อ่าขอดูก่อนนะคะ เป็นอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เป็น y เท่ากับ fx อันนี้เป็น y เท่ากับ gx อันนี้เป็นแกนหมุน โอเคเนาะอันนี้เป็นรูปที่เราต้องการจะ หมุนนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะจะทำยังไงให้มันจำได้ง่ายขึ้น ก็มาดูมันมีอะไรบ้างหนึ่งถ้าเราจะถ้าดูจากรูปทางด้านซ้าย ถ้าดูจากรูปทางด้านซ้ายรูปนี้นะคะ รูปนี้เนาะ ถ้าใครที่ จะทำวิธีชั้นทรงกระบอกทุกคนสังเกตนะคะแท่งของเรากับแกนหมุนของเราจะขนานกันเห็นไหมอันนี้คือความแตกต่างความแตกต่างระหว่างวิธีชั้นทรงกระบอกกับวิธีจานและวิธีวงแหวนก็คือข้อที่หนึ่ง ใครจะทำวิธีชั้นทรงกระบอกก็คือ อ่าแท่ง ต้องขนานกับแกนหมุน แค่นั้นหนึ่งข้อ ส่วนแกนหมุนจะปิดล้อมรูปหรือไม่ปิดล้อมได้ทั้งคู่ วิธีชั้นทรงกระบอกจะไม่ซีเรียสกับแกนหมุนเลยว่ามันจะปิดล้อมรูปเราหนึ่งด้านไหมนะคะ ขอแค่ว่าแท่งมันขนานกับแกนหมุนพอแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อเดียวที่ทำให้มันแตกต่างกับวิธีอีกสองวิธีนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูก็ดู อ่ะ เราตัดสินใจแล้วเราจะใช้วิธีชั้นทรงกระบอกใช่ไหม เราไม่ต้องไม่ต้องสนใจว่าแกนหมุนกับรูปเรามันจะปิดล้อมส่วนหนึ่งไหม แต่เราทำแท่งให้มันขนานกับแกนหมุน อันนี้คือแท่งครูที่ได้มา มีจุดบนกับจุดล่าง จากนั้นมาใส่สูตรนะคะ ปริมาตร ตั้งแต่คราวที่แล้วครูก็จะมีตัวสีดำสีน้ำเงินให้เราเห็นใช่ไหม ตัวดำคือ pattern สูตรก่อนเลย เขียนไว้ก่อนเลยสองพายห้ามลืมใช่ไหม มีตัว integrate นะคะ ปกติไอตัวพายเนี่ยครูมักจะไว้ข้างนอก มันจะได้ไม่มาปนกันนะ มันเป็นตัวคูณ ข้างในเป็นวงเล็บสองวงใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัว d ใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่า d อะไรขึ้นอยู่กับว่า ถ้าเจอโจทย์ที่แท่งมันตั้ง แท่งมันตั้งส่วนตัวนี้เกิดเป็น delta x ตัวนี้ก็ต้องเป็น d x ก็เติม x ไปใช่ไหมคะ ส่วนในวงเล็บทั้งคู่นี้ครูจะเขียนให้เราเข้าใจง่ายขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ วงเล็บแรกคือเป็นรัศมี นับจากแกนหมุน ก็คือต้องชี้แกนหมุนก่อน ส่วนวงเล็บที่สองจะเป็นความสูงของแท่ง ความสูงของแท่งก็บนลบล่าง อ่ะ ทุกคนเห็นไหม ความสูงของแท่ง พิจารณาแท่ง แท่งเป็นลักษณะของแบบนี้ มีบนกับล่าง ครูก็ต้องเป็นบนลบล่าง อ่ะ ส่วนรัศมีนับจากแกนหมุนนะคะ รัศมีนับจากแกนหมุนเนี่ยทุกคนต้องดูเป็นตัวนี้ อันนี้คือรัศมีนับจากแกนหมุนนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเราจะได้ว่าให้ทุกคนจำว่าถ้ามันเป็นแนวตั้งตัวนี้ให้ชื่อแท่งตัวนี้ชื่อว่า x ทุกคนท่องไว้นะ เป็นระยะ x นะคะ เห็นปะ อันนี้ชื่อว่า x เลย แล้วแกน y ตัวเนี้ยมันคือ x เท่ากับศูนย์ แสดงว่าตรงนี้มันจะเป็น อันนี้ชื่อ x ให้ทุกคนท่องไว้เลย มันเป็นแท่งตั้งรัศมีตัวเนี้ย ก็คือเป็นระยะ x เพราะมันนับจากศูนย์ ก็เลยเป็น x ลบศูนย์ จริงๆไม่ต้องมาท่องเป็น x ลบศูนย์อย่างที่ครูพูดก็ได้ แต่ว่าถ้าใครดูระยะตรงนี้ไม่ออกอะท่องอย่างครูมันจะง่าย ตรงนี้มันคือระยะ x แต่ครูให้ท่องตรงนี้ว่าเป็นชื่อว่า x แล้วลบกับอะไร ลบกับแกน y คือ x เท่ากับศูนย์ กลายเป็น x ลบศูนย์ ครูอยากให้เราเขียนแบบนี้ซะ ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าครูบอกแล้วว่าแกนหมุนมันเปลี่ยนได้ จำได้ไหม ถ้าแกนหมุนใครเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะคะ อย่างเช่นแกนหมุนของครูเป็นใน x เท่ากับลบหนึ่ง ระยะตรงนี้ของเราจะเปลี่ยนเป็นยังไง ระยะของเราตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าดูแค่ตรงนี้เป็นระยะ x ใช่ไหมระยะตัวนี้เป็นระยะหนึ่งแสดงว่าต้องเอา x มาบวกกันหนึ่งจะได้ตรงนี้เป็น x บวกหนึ่ง แต่ถ้าใครดูแบบครูไม่เป็นทุกคนท่องไว้ไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวนี้ชื่อว่า x ใช่ไหมคะเอา x ลบกับตรงเนี้ยชื่อของมันคือลบหนึ่ง ไอเนี้ยชื่อว่า x ไอขวามือเนี่ยชื่อว่า x ทุกคนเห็นปะขวามือตัวนี้ชื่อว่า x ลบกับอะไรลบกับไอ้ลบหนึ่งตัวนี้เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น x ลบด้วยลบหนึ่งมันก็คือเท่ากับอะไรเท่ากับ x บวกหนึ่งอย่างที่ครูสอนเราเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นแปลว่าจะดูระยะตามจริงก็ได้หรือใครจะดูจากสูตรที่ครูพูดเมื่อกี้ก็ได้อ่ะตรงนี้ใส่เป็นเมื่อกี้ทำเป็นขวาลบซ้ายเนาะ อ่ะลองใหม่นะคะ อย่างเช่นถ้าครูบอกว่า แกนหมุนของครูเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ครูอยู่ตรงนี้ แกนหมุนของครูตรงนี้เป็น x เท่ากับสิบ เราอยากจะดูระยะตั้งแต่แท่งกับแกนหมุนเราอยากจะเห็นระยะนี้ ถ้าใครทำตามสูตรครูใช่ไหมถ้าใครตามทำตามสูตรครูโดยไม่สนใจอะไรเลยเนี่ยเราจะได้เอาขวาลบซ้ายใช่ไหมขวาคืออะไรขวาคือ x เท่ากับสิบลบกับแท่งที่ชื่อว่า x ทุกคนจะต้องเขียนตรงนี้มาเป็นสิบลบ x ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากจะทำตามสูตรครูแล้วอยากจะดูเองอยากดูระยะสีม่วงคืออะไรทุกคนต้องอ่านตรงนี้ให้เป็นก่อน ระยะนี้ถึงตัวนี้ ระยะตรงนี้ถึงระยะ x เออระยะสีแดงเนี่ยเขาเรียกเป็นระยะ x แต่ระยะตัวตรงนี้ถึงสีนี้ค่ะทุกคนเห็นปะ อ่าระยะตัวนี้คือระยะสิบ ระยะตัวนี้คือระยะ x ถ้าเราอยากจะได้ระยะสีม่วงตัวนี้มันเลยเป็นระยะสิบลบ x ถ้าใครที่ดูแบบครูแบบนี้ไม่ได้ไม่ต้องสนใจมัน เราขอสูตรของครูได้ไหมพอระยะเอ่อรัศมีนับจากแกนหมุนแกนหมุนอยู่นี่แท่งอยู่นี่อยากหาระยะตัวนี้เอาแค่ขวาลบกับซ้ายที่ชื่อว่า x พอแล้วก็กลายเป็นสิบลบ x ค่าเท่ากันนะคะอ่าจากนั้นความสูงของแท่งเนี่ยไปดูเอาบนลบล่างสมการตัวนี้เป็น x ใช่ไหมคะต้องทำเป็น y เท่ากับใช่ไหมพอทำเป็นสมการ y เท่ากับก็คือ อันนี้มันเป็น y เท่ากับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบนลบล่างก็แค่เป็น gx ลบ fx ก็มาใส่ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น gx ลบกับ fx อ่ะ เป็น gx ลบ fx แบบนี้ ขอบเขตคืออะไรถ้าขอบเขตไปดูบนแกน x ใช่ไหมคะบนแกน x ตัวเลขที่อยู่บนแกน x คือ a กับ b ก็มาใส่เป็น a กับ b แบบนี้อันนี้คือสูตรทั้งหมดนะคะโดยที่จะเห็นว่าไม่ว่า แกนหมุนจะอยู่ที่แกนไหนนะคะความสูงของแท่งไม่เปลี่ยนก็ยังเป็น gx ลบ fx เหมือนเดิมเพียงแต่ระยะตรงนี้จะเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนไปแค่นั้นนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นลองดูเป็นแบบ dy บ้างนะคะ อ่ะสมมติครูมีรูปนี้ เป็นรูป แรงเงาแบบนี้ ขอบเขตตรงนี้เป็น C ถึง D เนาะ อันนี้เป็น x เท่ากับ fy อันนี้เป็น x เท่ากับ gy แล้วแกนหมุนคือแกน x แบบนี้ อันนี้คือแกนหมุน ข้อนี้ถ้าเราตัดสินใจจะใช้วิธีชั้นทรงกระบอก แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องทำแท่งให้มันขนานแกน หมุน ใช่ไหม แกนหมุนมันเป็นแกนที่ เป็นแกน x เราต้องทำให้ขนานเนี่ย เห็นไหม เห็นความขนานมันใช่ไหมคะ มันขนานกัน อ่ะ แล้วเราก็เริ่มสูตร ถ้าเห็นตรงนี้เนาะ มันเป็นเดลต้า y ใช่ไหมอ่ะ เริ่มใส่สูตรนะ ปริมาตร มีค่าเท่ากับสองพาย เขียนแพทเทิร์นก่อนนะคะ มีวงเล็บสองอันคูณกันใช่ไหมคะ ตรงนี้ใส่ d แล้วมาดูตรงนี้ เดลต้า y ตรงนี้ก็ต้องใส่เป็น dy ใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้คือรัศมี นับจากแกนหมุน อันนี้คือความสูงของแท่ง มันนอนก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูแบบนอน แท่งมันนอนแสดงว่านี้ต้องเอาเป็นขวาลบซ้าย ถูกไหม รัศมีนับจากแกนหมุนเป็นบนลบล่าง อ่ะ พร้อมใส่สูตรแล้วนะคะ ดูนะ จะใส่รัศมีนับจากแกนหมุน เมื่อกี้แท่งตั้งชื่อว่า y เออ ชื่อว่า x แต่อันนี้แท่งนอนให้มันชื่อว่า y นะคะ ไอตัวเนี้ยให้มันชื่อว่า y ท่องไว้นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแกนหมุนเป็นตัวแกน x ใช่ไหมคะ แกนหมุนเป็นแกนเป็นแกน x ชื่อว่า y เท่ากับศูนย์อ่ะ บนลบล่างนะ ทุกคนบนลบล่าง เป็น y ลบกับศูนย์ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูเลยใส่เป็น y ลบศูนย์ ทำนองเดียวกัน แกนหมุนเปลี่ยน ถ้ามันแกนหมุนเป็นตัวข้างล่างตัวนี้ เป็น y เท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ ทุกคนดูนะ ตรงนี้ชื่อว่า y ใช่ไหม บนคือ y ล่างคือลบหนึ่ง y ลบด้วยลบหนึ่ง มันกลายเป็นอะไร มันก็กลายเป็น y บวกหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะ เขียนแทนค่าที่ตัวนี้ นึกออกไหม อ่ะ หรือแกนหมุนเปลี่ยนไปเป็นตัวข้างบนบ้าง ครูเปลี่ยนแกนหมุนไว้ที่นี่ มันคือ y เท่ากับสิบ อ่ะ ทุกคนดู บนก็คือสิบใช่ไหม ล่างก็คือ y ก็กลายเป็นอะไรคะ มันก็กลายเป็นสิบลบ y นั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากนะ ทำตามสูตรครูจะง่าย แต่ถ้าใครไม่ทำตามสูตรของครูจะต้องดูระยะเอง อย่างเช่น ระยะตั้งแต่แกนหมุนถึงแท่งเนี่ย ระยะนี้ชื่อว่า y ระยะนี้ชื่อว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นระยะทั้งหมดก็ y บวกหนึ่ง ก็ได้เป็นตัวนี้ เห็นไหมคะ หรือดูอันที่สอง ระยะนี้คือระยะสิบ ระยะนี้คือระยะ y ถ้าอยากได้ระยะตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบลบ y แต่ว่าครูบอกไว้ก่อนนะ ถ้าดูรูปของจริงที่เราจะเจอในตัวอย่างอ่ะ มันจะดูยาก ใครทำตามเทคนิคที่ครูสอนนี้ได้ สูตรไม่มีวันผิด ท่องไว้นะคะทำให้ได้ อ่าจากนั้นความสูงของแท่งเป็นขวาลบซ้าย สมการตรงนี้เป็น dy ใช่ไหมต้องการแต่จะเห็นตัว y เท่านั้น แสดงว่าต้องทำเป็น x เท่ากับ ซึ่งครูเขียนเป็น x เท่ากับให้เรียบร้อยละ เราก็เอาขวาลบซ้าย ขวาคือ fy ซ้ายคือ gy ก็มาใส่ fy ลบด้วย gy ไม่ว่าแกนหมุนจะเปลี่ยนเป็นแกนไหน ตัวนี้ยังเหมือนเดิมใช่ไหมจากนั้นตรงนี้เป็นตัว y ไปดูตัวเลขบนแกน y สิขอบเขตรูปเราตั้งแต่ c ถึง d อันนี้ก็ได้สูตรมา เพราะฉะนั้นก็คือ ตอนนี้ทุกคนจะได้สูตรทั้งวิธีจาน วิธีวงแหวน วิธีชั้นทรงกระบอกแล้วนะคะ ให้ไปฝึกเขียนสูตรให้ได้วิธีละสองแบบ อืม พอจบวิดีโอคลิปนี้เสร็จปุ๊บนะคะครูจะมีอีกคลิปวิดีโอหนึ่งที่สรุปทุกสูตรให้เรา ให้เราฝึกเขียนสูตรให้ได้ก่อนที่จะไปทำตัวอย่างรวมนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูเน้นมากๆเลยก็คือ สูตรทุกคนต้องได้ทั้งสามวิธี และทุกคนจะต้องได้ว่าแต่ละวิธีมันใช้ต่างกันอย่างไร วิธีจานก็คือแท่งแกนหมุนก่อน แกนหมุนต้องปิดล้อมด้านหนึ่งของรูป แต่แท่งต้องตั้งฉากกับแกนหมุนใช่ไหมคะ วิธีวงแหวน แกนหมุนไม่ปิดล้อมด้านหนึ่งของรูป แท่งตั้งฉากกับแกนหมุน วิธีที่สามคือวิธีชั้นทรงกระบอกก็คือแท่งขนานกับแกนหมุน ส่วนรูปแบบสูตรต่างๆ แบบ pattern สูตรพวกเนี้ย ทุกคนก็ไปท่องมาให้ได้ โอเคเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปสรุปวิธีสามวิธีเลยนะคะ รูปแบบสูตรของเรา